ไปเชียงใหม่ครับท่านผู้ชม จะพาไปทำบุญทำบุญ ที่อำเภอเวียงแหงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ เขามีพิธี บวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแล้วก็ ทำพิธีเปิดประตู สู่เวียงแหงอันนี้ส่งเสริมการท่องเที่ยวเนาะเออเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับท่านเคยไปเที่ยวไหมเนี่ยเวียงแหงเนี่ย มีดีๆเยอะเลยนะครับเอาเราไปดูเรื่องของพิธีการ บวงสรวงกันก่อนนะครับ เช้าวันนี้ครับที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ เขาได้จัดพิธีบวงสรวงท้าวนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วก็มีพิธีเปิดประตูสู่เวียงแหงนะ เอออันนี้โดยมีคณะสงฆ์อำเภอเวียงแหงนะครับแล้วก็นายถนอมกุยแก้วนายอำเภอเวียงแหง แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการประชาชนในพื้นที่ได้จัดพิธีทางบวงสรวงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและพิธีเปิดประตูเวียงแหงแห่งประตูชัยหทัยนเรศวรนะครับ โอ้ไม่ว่าที่ไหนเนาะคงจะมีประวัติกันนะครับเพราะว่าเป็นเป็นที่เล่าสืบกันต่อๆมานะครับ สำหรับพระมหากษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่และก็กล้าหาญในอดีตพระองค์ได้กู้เอกราช อิสรภาพของคนไทยและเป็นการเปิดประตูเมืองอันเป็นสัญลักษณ์ แห่งส่งเสริมการท่องเที่ยวเข้าสู่อำเภอเวียงแหงนะครับ มีนายประวินชำนิประสาทนะครับมาร่วมเป็นประธานในพิธีการเปิดประตูสู่เวียงแหงและกับเมืองแห่งการท่องเที่ยวในเชิงประวัติศาสตร์ของเมืองไทยและก็ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์โดยมีนายอำเภอเวียงแหงทั้งเก่าและใหม่ เออนายอำเภอเก่าเพิ่งย้ายเนาะนายอำเภอใหม่เข้ามามาร่วมด้วยนะครับนายชัชวาลพุทโธนนายวัชระ อดีตนายอำเภอเวียงแหงอ่านะครับก็มาด้วยนายอำเภอชัยปราการโอ้มาหลายที่นะ แล้วก็นายถนอมกุ้ยแก้วนายอำเภอเวียงแหงนายศิวะธรรมิกานนท์นะครับนายอำเภอสันทราย ก็ได้ ร่วมกัน ในเรื่องของส่วนทางสงฆ์นะครับก็มีพระเกจิดังพระครู กันตศิรานุผุดนะครับเจ้าคณะอำเภอเวียงแหง พระครูปราการวรศาสตร์เจ้าคณะตำบลเมืองแหงนะครับ นี่เขาเรียกเมืองนะเมืองแหงเนาะพระครูธีรกิจโกศลเจ้าคณะตำบล เปียงหลวงพระครูประพัฒโนไทยนะครับเจ้าคณะตำบลแสนไห ที่มาร่วม ในครั้งนี้แล้วก็มีคณะสงฆ์ต่างๆอีกสิบเจ็ดรูปประชาชนจำนวนกว่าสามร้อยคนได้ทำพิธีกันขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เขาทำสืบต่อกันมายาวนานนะครับเป็นประเพณีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อรำลึกถึงพระคุณของสมเด็จพระนเรศวรนะครับพิธีนี้ก็เสร็จสิ้นไปในวันเดียวกันครับ